สวัสดีค่ะ อยู่ในช่องของ isssabithip นะคะ วันนี้พามาเดินเล่นในงานค่ะ ข้างบ้านก็จะมีศาลเจ้ามาตั้ง แล้วก็มีงานแสดงสินค้าเป็นงานฉลองวันเกิดเจ้าพ่อกวนอูนะคะ นี่เมื่อวันก่อนเดินมาสะดุดตากับร้านนี้ค่ะ เป็นร้านขายในอดีต ขายอดีตเขาเขียนไว้แบบนี้นะคะ เดินสำรวจดูแล้วเขาก็จะมีของขาย มีขนมโบราณสมัยที่เรายังเป็นเด็กๆนะคะ เรานี่หมายถึงอีฟนะคะ <laughs> บางคนอาจจะยังเกิดไม่ทันค่ะ เกิดไม่ทัน แต่ว่าสมัยนั้นขนมอะไรก็อร่อยนะคะ เป็นเด็กๆทานอะไรก็อร่อยไปหมด เห็นไหมคะ มีการ์ตูนด้วย น่ารักมากเลย เป็นคนชอบการ์ตูนโดย โดยส่วนตัวอยู่แล้ว เราไปดูกันค่ะว่ามีขนมอะไรบ้าง ไปเดินดูกันนะคะ เห็นไหมคะ มีมากมายเลย มีปืนของเด็กเล่นด้วย สมัยเด็กๆชอบเล่นค่ะ นี่ มีสลากด้วยค่ะ ใครเคยเล่นสลากแบบนี้บ้าง เห็นไหมคะ มีตุ๊กตาด้วย นี่ ปืน ปืนแก๊ป อันนี้ก็เป็นขนมข้างใน อันนี้จะเป็นพวงแบบสั่นเป็นเสียงได้ อันนี้เป็นสลาก เป็นสลาก ที่แต่ไม่แน่ใจว่าสลากแบบนี้ที่ขายจะ จะเป็นยังไงนะคะ แต่สมัยเด็กๆเคยเล่นค่ะ อันนี้เป็นโมเดลรถ รถถัง รถอะไรอย่างเงี้ย เด็กผู้ชายชอบเล่น ส่วนนี้ก็จะชอบเป็นตุ๊กตา แต่งตัวตุ๊กตาอะไรประมาณนี้ เดินดูบรรยากาศกันค่ะเด็กรุ่นใหม่บางคนอาจจะไม่รู้จักเลย นี่ มีขนมไพ่ด้วย เห็นไหมคะ นี่นี่นี่เจอแล้วสะดุดตาที่สุดก็อันนี้เลยค่ะ ขนมบ๊วยแผ่น บ๊วยแผ่น เดี๋ยวเราซื้อบ๊วยแผ่นไปทานกัน อันนี้เป็นลูกอมโคลาเป็นผงๆก็มี นี่ มีมะยม จะว่าไปอร่อยนะคะ อร่อยมากเลยด้วย มีสติกเกอร์ด้วย สติกเกอร์สำหรับแปะ แปะร่างกายนะคะ <chuckles> อืม ได้มาแล้วค่ะ ขนมโบราณห่อชนิดแผ่น หรือบ๊วยจีน อร่อยค่ะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แกะออกมาแล้วก็จะเป็นแผ่นๆ แบบนี้ค่ะ อร่อยมาก อืม อร่อยมากค่ะ